ครับด้านหลังนี้เป็นแบบจำลองของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับที่ได้จำลองสวนราชภัฏที่หมายถึงพระมหากษัตริย์ของไทยทุกพระองค์ครับที่ทรงคุณูปการต่อชาติต่อแผ่นดินของเราครับก็มาตั้งไว้ให้พวกเราทุกคนเยาวชนคนรุ่นหลังครับได้เห็นถึงพระมหาปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ครับ สวัสดีครับผมคุณครูพิชัยพยุเวศครับครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนทับราชวิทยาตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วครับ กระผมเป็นคุณครูที่ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์ซึ่งหมายถึงครูที่เป็นขวัญใจของนักเรียนทุกคนครับในระดับจังหวัดสระแก้วซึ่งรางวัลนี้เป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครับ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่คงความเป็นครูอยู่นี้นะครับผมได้ใช้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้กล้าแสดงออกให้เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทและ มีความเสียสละในการทำกิจกรรมต่างๆนำพาชื่อเสียงสู่โรงเรียนจนสามารถนำไปเป็นแบบอย่างและใช้ในชีวิตประจำวันของลูกศิษย์ลูกหาเราได้ครับ จึงทำให้ลูกศิษย์ของกระผมนั้นประสบสำเร็จในการใช้ชีวิตในการประกอบอาชีพมากมายหลากหลายคนครับ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ครับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศของชีวิตของความเป็นครูของเราครับ กระผมจึงขออนุญาตขอเรียนเชิญสถานศึกษาศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันทุกคนทุกรุ่นครับสามารถส่งรายชื่อคุณครูที่มีสมบัติที่เหมาะสมที่จะสามารถถูกคัดเลือกเป็นครูผู้ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ แถมอีกนิดนึงครับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนี้นะครับหากผู้ใดได้รับรางวัลนี้แล้วจะมีโอกาสได้เข้าเฝ้านะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูทุกท่านครับส่งผลงานลูกศิษย์ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันส่งรายชื่อคุณครูเพื่อร่วมคัดเลือกในปีนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ